สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Pirate Global อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีข้อสงสัยนะครับ ถ้าหากว่า ผมจะอัพสัตว์เลี้ยงรองเนี่ยที่ผมใช้ตอนนี้เป็นแครอทเนี่ยให้มันเลเวล 200 เนี่ยผมจะต้อง เดี๋ยวก่อน พวกนี้มันบัง อย่างนี้อย่างนี้ โอ้ทำไมตัวก็ใหญ่บัง อันนี้ผมกดไปแล้วนิดนึงนะเดี๋ยวมาอัดคลิปดีกว่า มาดูกันครับว่าผมจะต้องกดกี่รอบนะครับ แล้วก็จะเสียทองเท่าไหร่นะครับ ในการที่ผมจะอัพ แครอทเนี่ยเป็นเลเวล 200 นะครับไม่จำเป็นต้องแครอทก็ได้ เป็นสัตว์เลี้ยงรองอ่ะ อัพสัตว์เลี้ยงรองอ่ะให้เลเวล 200 นะครับ ซึ่งถือว่ายากกว่าสัตว์เลี้ยงหลักนะครับ คือสัตว์เลี้ยงหลักเนี่ยคุณกดแป๊บเดียวก็ 200 แล้ว แต่สัตว์เลี้ยงรองเนี่ยเราต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับนี่ ต้องกดไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาตัวละครที่เราได้เนี่ยสัตว์พวกนี้ที่เราได้เนี่ยไปให้แครอทกินนะครับ พอแครอทกินเนี่ยแครอทก็จะเวลขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีนะครับในการอัพแครอทขึ้นไปเลเวล100 เอ้ย 200 นะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ่าย 3:27 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ ผมจะกดไปเลยนะ รอบแรกเราก็กดไปก่อนนะครับ ก่อนอะไร กดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ตอนนี้ทองเรามี 80,000 กว่านะ ถ้าเรากดไปจนหมดแล้วเนี่ย แครอทผมจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมีช่วงเร่งความเร็วบ้างนะ ให้มากดแบบนี้ก็น่าจะนานอยู่ แต่มาดูแล้วว่าจะใช้เวลากี่นาที ไปครับกดไป แต่ทองเริ่มใช้เยอะแล้ว เดี๋ยวผมต้องไปเบิกจากในคลังมานิดนึงละ ในคลังผมพอมีอยู่ ต้องไปเบิกมาสัก 200,000 ก็แล้วกัน ถ้าไม่พอนะครับ อาจจะใช้มากกว่านี้นะในการอัพสัตว์เลี้ยงรองเป็นเลเวล 200 เนี่ย ซึ่งถือว่าใช้เยอะมากๆนะครับ ใช้เยอะจริงๆนะครับ ขนาดผมเล่นมาโอ้โหเกือบจะ 2-3 เดือนแล้วเนี่ย สัตว์เลี้ยงรองผมยังไม่ 200 เลย แครอทเนี่ย โอเคกดอีก1รอบนะครับ ทีนี้ก็จะเต็มแล้วนะ สังเกตตรงนี้นะครับว่า สล็อตที่เราเปิดไปเท่าไหร่ ตอนนี้ผม 211 ก็เต็มแล้วนะครับ พอเต็มแล้วก็กดอัปเกรดนะ เลเวล 220 จะขึ้นเท่าไหร่ อ่ะ ขึ้นทีละ6เวลนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ไปกดอีก 200 รอบแล้ว ตอนนี้ point skill SP เรามี 27 แล้วนะ เยอะนะ ได้มาเยอะแล้ว จากเลเวล 100 นะ ผมอัพตั้งจากเลเวล 100 ก่อนที่ผมไม่ได้อ่านคลิปอ่ะ มาดูครับ แล้วก็ cooldown ตอนนี้ก็ปาไป 9 ชั่วโมงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ปล่อยให้มัน cooldown ไปก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไป กดให้มัน reset cooldown ใหม่นะครับ เพราะว่ามีค่าเท่ากันครับ มันจะใช้ทองเท่ากัน ทองเนี่ยมันจะนับตามเวลาที่มันกำลัง cooldown นะครับ แต่ว่ากดแบบนี้โอเคกว่านะครับ เพราะว่ามันจะไม่ขึ้นแสดงให้เราตรงนี้นะครับ ปกติมันจะขึ้นตัวหนังสือตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรง อ้าว ตรงสัตว์เนี่ย ตรงสัตว์ปอกคอสัตว์ตรงเนี้ย มันจะขึ้นตัวหนังสือขวางเรานะครับ ทำให้แบบว่าเสียอรรถรสในการเล่นนิดนึงนะครับ แต่ถ้านานๆไปก็ชินครับ ตอนนี้ผมก็ชินแล้วนะครับ แต่ไม่มีมันก็โอเคกว่านะ ไม่มีตัวหนังสือก็โอเคกว่า ตอนนี้ผมผลิตไปแล้ว ต้องกดอีก 70 รอบ 1ต้อง80สิ2 3 4 5 6 7 8โอเคจะขึ้นเป็นเลเวล132หรือเปล่าโอเคครับขึ้นทีละ6เลเวลก็ถือว่าสูงอยู่นะมันก็ได้อยู่โอ้ถ้าผมมีเลเวล200เนี่ยแต้มผมจะเยอะเลยนะ คือ ไม่รู้ว่ามันเลเวลละ1แต้มเลยหรือเปล่าถ้าแต้ม SP เนี่ยไม่น่าจะนะเดี๋ยวเรามาดู6เวลมันจะขึ้นเป็น39หรือเปล่า อ่ะกดไปต่อ ดูด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคแล้วก็กดอัพไปนะครับ ก็ขึ้นมาทีละ6เวลเนาะ ตอนนี้เป็น39โอเคครับได้ point เวลละ1 point เลยนะดังนั้นก็อีก60เวลอะตีเป็น60เวลก็มี60 60 100แต้ม101แต้มเลยนะครับโหเยอะนะได้101แต้มถือว่าสูงมากๆนะครับ นี้ผมก็รีเอาที่ผมต้องการได้เลยเนี่ยเพราะว่าแต่อันนี้มันก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้งแครอท ถ้าหากอยากจะได้ที่มันมากกว่านี้ก็ต้องไปเอาคิงบาร์มอะตัวที่เป็นตัวต้นไม้ครับ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เนาะโอเคไม่ได้ต่างกันมากสำหรับตัวต้นไม้กับแครอทนะแต่ถ้าให้ดีก็ต้องเอาตัวต้นไม้อะเพราะว่า status มันจะได้เยอะกว่านะครับ โอเคแต่แค่นี้ก็โอเคแล้วครับในสิ่งที่ผมรีเนี่ยผมหลักๆเลยเน้นเลยก็คือ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผมจะเอาทั้งสองเลยนะเนี่ยเห็นไหม แต่ไม่ได้ล็อกนะเพราะว่าที่สำคัญก็จะเป็นเนี่ย C Attack ตามสายที่ตัวเองเล่นนะครับสมมติผมเล่นสาย C Attack ผมก็นี่รีเอา C Attack แต่นี้ผมไม่ได้ล็อกไว้แต่ถือว่าโชคดีนะครับที่ได้ ก็ถือว่าได้เก็บจะครบเลยนะเนี่ย P Attack ก็ได้อันนี้ P Attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้เนี่ย P Attack Talent ก็ได้ โอเคเดี๋ยวปรากฏต่อ พูดแล้วไม่รู้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6รอบนะครับแต่ทองก็จะหมดแล้วเดี๋ยวไปเบิกมาก่อน โอเคเต็มแล้ว เราไม่ต้องนับก็ได้นี่หว่ามันมีบอกเรานี่หว่าถ้ามันเต็มมันก็จะกดต่อไม่ได้นี่เนาะ โอเคครับไปเบิกทองแป๊บนึง โอเคครับเบิกทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็กดไปเรื่อยๆครับเราไม่ต้องนับก็ได้นี่หว่าเพราะว่าถ้ามันตันอ่ะมันก็จะบอกเราเองนะครับว่ามันกดต่อไม่ได้นะ ถ้า สล็อตเราเต็มแล้วอ่ะ โอเคครับไม่รู้ว่าจะเวล200ตอนไหนนะครับก็ถือว่าใช้เวลาเหมือนกันนะ ขนาดผมที่แบบว่ามีเวลาเล่นยังเข้าไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เข้าไม่ถึงที่ว่าทำไม่ถึงเวล200อ่ะอัพยังไม่ถึงเวล200เลยตอนนี้ก็ ไหนๆก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับเอาอย่างนี้แล้วกัน มาดูนะครับว่าจะใช้ทองเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆตอนนี้น่าจะหมดไป 80,000 ได้ละ มันอาจจะหมดมากกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเริ่มจากเวล1นะ ทีนี้พอเราอัพเวล200เนี่ยก็ชิลแล้วนะถามว่า เราได้ตัวที่มันระดับสูงกว่าแครอทแล้วก็แค่โอนย้ายนะครับเลเวลก็จะได้ตามที่แครอทนะครับแล้วก็ แต่ตรงนี้เนี่ยไม่รู้ว่าได้ตามแครอทไหมนะครับ โอเค ไปต่อครับเลเวลเราตัดเต็มและสล็อตเต็มแล้วอัพไปต่อ158แล้วก็ถือว่าไม่นานเนาะ เดี๋ยวค่อยย่อคลิปเอาก็ได้นะครับ8 นาทีก็สั้นไปเนาะให้ไม่เกิน15นาทีก็แล้วกันนะครับผมว่าน่าจะได้อยู่มั้ง เนาะ คลิปไม่เกิน15นาที ไม่แน่ก็อาจจะเกินก็ได้นะครับแล้วก็ทองไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนี่ย เบิกมา แป๊บเดียวเสียไปแล้วนะครับแสนกว่า ไปนะครับ เรื่อยๆตอนนี้ พอเราอัพเสร็จเดี๋ยวผมจะอัพแต้ม skill ให้ดูเลยนะครับว่า พลังผมเนี่ยมันจะขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ปุ๊บปุ๊บ โอเคครับ163แล้ว เกินครึ่งแล้วนะครับเกินครึ่งแล้ว จาก120นะครับมา163 43เวลก็ใช้เวลา10กว่านาทีเลยนะ ถือว่านานครับดังนั้นก็อีก9นาทีก็น่าจะได้แล้วแหละ อีก9นาทีเวลน่าจะเต็มแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นเลยก็ได้นะตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมาดูอะไรอ่ะเราตัดไปตอนที่เวลเต็มเลยก็ได้นะ ว่าเดี๋ยวค่อยดูเวลานะครับว่าผมกดไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็เสียทองไปเท่าไหร่ โอเคนะครับตอนนี้แครอทผมก็เลเวล199แล้วนะครับเดี๋ยวน่าจะกดอีกสัก3รอบนะครับแล้วก็ สรุปนะครับทองนะเอาตั้งแต่เลเวล100นะครับจนถึง200เนี่ยใช้ประมาณ 600,000 ทองนะครับประมาณนะโดยรวมนะครับ600,000 ทอง แต่เวลาก็ช่างมันเถอะนะครับเพราะว่าตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเคน่าจะได้แล้วเปล่ากดเลย อะไรอ่ะ เวลาโอเคเลเวลเกิน โอเคครับตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ point มา99นะครับทีนี้เดี๋ยวเราผมจะกดอัพเลย ก่อนที่เราจะอัพเรากด remove ก่อนนะครับถอดก่อน แล้วก็อัพทีเดียวเลยว่าแบบนี้มันจะไวกว่านะครับ โอเคครับได้อะไรมาได้อ๋อได้ M Attack ก็สวยอยู่ ได้อยู่ได้ใช้อยู่เพราะว่าในทีมเรามี Big Mom กับ Level Gear นะ ได้เปอร์เซ็นต์มาก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ option อันนี้ได้อะไรตะกี้ได้อันนี้มาสวยอยู่นี่ได้ P Talent ก็สวยอยู่ได้เลือดมาก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าได้ครบนะครับเลือดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันนี้ HP เปอร์เซ็นต์อันนี้ HP ไม่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็อันนี้ไม่ใช่อีกงานไปไหน นี่อันนี้ HP เปอร์เซ็นต์ก็ถือโอเค ได้ที่บอก HP ก็ครบแล้วนะครับ อันนี้ได้อะไร C Attack ก็ได้อยู่อ่ะเป็นสาย C Attack อยู่แล้วเราได้สายเน้นสาย C Attack ได้มาก็ถือว่าสวยนะครับ สำหรับพวก strength แล้วก็ AGI แล้วก็ INT เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่าแครอทในแครอทเนี่ยไม่น่าจะมีนะครับ น่าจะไปมีคิงบามหรือเปล่าคิงบามตัวต้นไม้อะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าตัวนั้นนะ โอเคครับเรียบร้อยหมดไปแล้ว 99 point ทีนี้เราก็กดใช้กันเลยนะครับ โอเคนะครับถือว่า ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ถือว่าให้พลังเราเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองถอดแครอทดูนะว่า มันจะให้พลังลบผมเท่าไหร่ตอนนี้มี 79 ล้านอ่ะลองถอดไปเหลือเท่าไหร่ 71 ล้านนะครับขึ้นมา 8 ล้านเลยนะแค่แครอทตัวเดียวนะครับ แล้วทีนี้มาดูตัวนี้บ้างล่ะเนโกะมาโมชิผมจะลองกดรีมูฟดูนะ 79 ล้านเหลือเท่าไหร่ อ่ะหายไป 10 ล้าน ก็ สัตว์เลี้ยงรองกับสัตว์เลี้ยงหลักเนี่ย รวมกันนะครับ 10 ล้านกับ 8 ล้านก็ ให้พลังลบประมาณ 18 ล้านนะครับถือว่าสูงมากๆเลยนะ โอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ยังปลดไม่หมดนะสำหรับเนโกะมาโมชินะครับ นี่โอเคจะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้พลังผมหาอีกยังไงเนี่ยจะหายังไงอีก 600,000 นะครับอยากให้ขึ้น 280 ล้านอ่ะไม่ชอบเลข 7อ่ะ มันค้างเต๋ออยู่ที่270 กว่าล้านเนี่ยมาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วแต่ก็ไวอยู่เพราะว่ายังไม่ถึงอาทิตย์มั้งตอนที่ผมเปิดกล่องฮาโลวีนอ่ะพลังผมมี วันสุดท้ายอ่ะที่ผมเปิดกล่องฮาโลวีนพลังผมมี270 ล้านตอนนี้ก็ขึ้นมา 9 ล้านแล้วนะครับโดยที่ผมไม่ได้เติมอะไรเพิ่มนะครับก็กดรับของอะไรบลาบลาไปนะครับก็ได้มาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสรุปค่าใช้จ่ายนะครับในการอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงรองนะครับจากเลเวล100เนี่ยไป200นะครับใช้ทองประมาณ 600,000 กว่านะครับโดยประมาณนะแต่ถ้าหากว่าเริ่มตั้งแต่เลเวล1เลยเนี่ยผมว่าไม่รู้เท่าไหร่นะครับว่ามันจะใช้เหมือนกันหรือเปล่าถ้าใช้เหมือนกันก็ 1,600,000 เอ้ย 1,200,000 อ่ะแต่มันไม่น่าจะขนาดนี้เปล่าเพราะว่าเลเวลเริ่มต้นเนี่ยมันก็อาจจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับผมว่า ตีไปอ่ะโดยรวมประมาณ 800,000 น่าจะเกินนี้อยู่ไม่รู้นะครับแต่คิดว่าน่าจะประมาณ 8-9 แสนนะใน rate ราคานี้นะครับ rate ประมาณนี้นะครับในการอัพสัตว์เลี้ยงรองเนี่ยให้ขึ้นไปตั้งแต่เลเวล1เนี่ยไปจนถึงเลเวล200นะครับเดี๋ยวจะน้อยกว่านี้หรือมากกว่านี้ไม่รู้นะครับแต่ตั้งแต่เลเวล100ไปจนถึง200เนี่ยใช้ 600,000 ทองนะครับนี่โอเคครับส่วนสัตว์เลี้ยงหลักเนี่ยใช้น้อยอยู่แล้วไม่เยอะเท่านี้แน่นอนนะครับ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับในการมาทดลองดูนะว่าเราจะใช้ทองเท่าไหร่ในการอัพสัตว์เลี้ยงรองเนี่ยขึ้นไปเลเวล200นะครับพลังก็ถือว่าขึ้นมาเยอะเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับไว้เราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม